ย้อนวันวาน ยายหนิง ชมพู่ อารยา ภาพอบอุ่นสองแม่ลูกผูกพัน นางเอกสาวซุปตาร์ชมพู่ อารยา เพิ่งผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ปีนี้เธออายุครบ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่บอกได้เลยค่ะว่าเธอนั้นยังสวยจึ้งทำถึงในทุกเรื่อง โดยเฉพาะด้านแฟชั่นที่ยังคงเป็นผู้นำของสาวๆ ทุกรุ่นจริงๆ เรียกว่าเป็น สี่สิบสาม กะรัตที่คุณภาพแน่นมากๆ และในวันเกิดที่ผ่านมาชมพู่เธอทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด เพราะน็อต วิศรุตสามีสุดหล่อก็อุ้มลูกสาวน้องเกล และพี่สายฟ้าพายุ มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ภรรยาสุดที่รักผ่านวิดีโอคอล ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแม่ชมนั้นถึงกับปล่อยโฮกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพซึ้งๆของคุณแม่ชมพู่หลังจากบินกลับมาถึงไทยแล้ว เธอนั้นก็ได้ไปหาคุณแม่ หรือที่แฟนคลับนั้นรู้จักกันในนาม คุณยายหนิง ยายของหลานๆนั่นเองค่ะ พร้อมกับนำพวงมาลัยสุดสวยไปไหว้คุณแม่ เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก และประทับใจยิ่งกว่านั่นก็คือ ภาพย้อนวันวานของยายหนิงกับชมพู่ ที่หลายคนนั้นลงความเห็นเลยว่า ตอนเด็กภาพนี้แม่น่ารักมาก คือเด็กๆ สามคนสายฟ้าพายุน้องเกลย่อส่วนมารวมกัน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ